ดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเขมิกาศิริการนท์ชื่อเล่นชื่อเข็มค่ะ วันนี้ครูวาพาหนูมาที่ส่งเสริม เพื่อที่ครูวาบอกว่าให้เอาถ้วยตวง มาทำอะไรก็ได้ ที่ไม่ใช่ถ้วยตวงหนูก็เลยเอาเป็นงูค่ะ แต่ละครั้งหนึ่ง มีงูหนึ่งตัว เดินผ่านจระเข้จระเข้จึงถามว่า
มุ้ย
ไปไหน
เดิน
งูก็บอกว่าเดินไปข้างหน้านี่เองจระเข้ก็ถามว่า
งูมันเลื้อย
ไปด้วย งูก็บอกว่าไม่เอาเดี๋ยวแม่ด่าจระเข้ก็ยื้อว่าจะไปด้วย
ต้องเลื้อย
งูก็เลยพาไป งูมีหนึ่งตัว งูเห็นตู้ไอติม งูก็เลยไปแวะซื้อไอติมมาสองแท่ง เพื่อที่จะมาแบ่ง จระเข้ จบแล้วครับ ตัวก่อนนะครับ
จระเข้กินไอติมกับงูแล้วงูบอกว่ากลับบ้านเลยนะ เดี๋ยวจระเข้บอกว่าไปไหน งูบอกว่ากลับบ้านจระเข้บอกว่าไปไหน จบแล้วครับ
ไปแล้วครับ
แล้วจระเข้ก็ว่ายน้ำ ไปใต้มหาสมุทร แล้วจระเข้ก็เจอกับช้อนครับ แล้วจระเข้ก็เอาช้อนเข้าปาก แล้วจระเข้ก็ติดคอตาย
สวัสดีค่ะ
หลังจากนั้นผมได้เจอปลาไหลไฟฟ้า และปลาไหลไฟฟ้านั้นได้ไปเจอตัวเงินตัวทอง และตัวเงินตัวทองได้ เข้าไปใกล้ และตัวเงินตัวทองได้ถามปลาไหลไฟฟ้าว่า ปลาไหลไฟฟ้าปลาไหลไฟฟ้าปลาไหลไฟฟ้าจะไปไหน และปลาไหลไฟฟ้าก็จะบอกว่า เขาจะว่ายน้ำไปข้างหน้า พอปลาไหลไฟฟ้าว่ายน้ำไป ตัวเงินตัวทองได้ว่ายตามมา เพราะตัวเงินตัวทองจะบอกว่า เขาจะให้อะไรอย่างอย่างหนึ่ง เขาบอกว่าข้าจะให้ไอติม เขาก็เลยบอก ปลาไหลไฟฟ้าเขาก็เลยบอกว่า อะไรหรอ แล้วตัวเงินตัวทองเขาก็ได้บอกว่า ไอศครีม ฉันก็ตัวเงิน ตัว ปลาไหลไฟฟ้าก็เลยเอามาให้ฮะ และปลาไหลไฟฟ้าก็ได้ช็อต ตัวเงินตัวทอง และตัวเงินตัวทองได้ตาย และปลาไหลไฟฟ้าได้เขมือบ ตัวเงินตัวทองเข้าไป หายตัว และหลังจากนั้นที่ปลาไหลไฟฟ้าได้เขมือบ
ตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทองเข้าไป และปลาไหลไฟฟ้าได้ไปเจอหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งมีคนไปดูทีวีอยู่ เขาก็ได้ไปซื้อไอติมมากินกันต่อแล้วก็ดูทีวีเปิดโทรศัพท์ฟังเพลงไป พอเขาดูทีวีจนเพลิน
ขอให้ออก
ดูทีวีจนเพลิน จึงเขาได้ก็นอน แล้วเขานอนตื่นขึ้นมา ก็พบว่าทีวียังเปิดอยู่ เขาก็เลยตื่นขึ้นมาดูต่อ พอดูต่อเสร็จก็ได้จบแล้วครับ ไม่ต้องครับ
พอเขาได้ดูต่อ แล้ว พอเขาได้ดูโทรทัศน์เสร็จแล้ว เขารู้สึกว่ามันเริ่มเบื่อ เขาเลยออกไปเดินเล่นหน้าบ้าน เจอลูกบอลลูกหนึ่งอยู่ใต้ต้นไม้ เขาเลยหยิบลูกบอลลูกนั้นมาเดาะเล่น แล้วก็หยิบแล้วก็อีกลูกหนึ่งมาเตะเล่นกับเพื่อน แล้วเขาก็เตะเตะไปเตะมาจนไปโดนหน้าต่าง
โบ ก็จะ
แล้วเขาก็ เก็บลูก ตะกร้อนั้นมา เขาก็เตะไปเรื่อยๆจนมันตกน้ำ แล้วก็จบแล้วครับ
พอลูกตะกร้อตกน้ำ ปลาช่อนก็เลยไปเก็บให้ ปลาช่อนก็โยนออกไป แล้ว ปลาช่อนก็ว่ายน้ำหนีไป
แล้วก็จบแล้วค่ะ
แล้วก็จบไป